เสียงบรรยายบทความ จัดระเบียบทุกข์ด้วยสติ หากวันไหนเรารู้สึกตัวว่าทุกข์ เรากำลังปฏิเสธและผลักไสธรรมชาติบางอย่างที่ผ่านเข้ามา ทำให้เกิดความไม่พอใจ พิสูจน์ได้ง่ายๆโดยลองเผชิญหน้ากับจิตใจเราดู ลองมองเข้าไปให้ชัดอีกครั้ง คำตอบนั้นก็ยังคงไม่เปลี่ยน ใจเราไม่ชอบและผลักไส นั่นแหละคือสาเหตุ ในเบื้องต้นนั้นการยอมรับความจริง ว่าสิ่งนี้ได้เกิดขึ้นแล้ว เป็นเรื่องที่ยากจะยอมรับ เรามักผลักไสและปฏิเสธเพราะอยากให้มันพ้นไปเดี๋ยวนี้ แต่มันเกินวิสัยอำนาจของเรา เพราะเหตุของมันยังดำรงอยู่ ซึ่งในบางกรณี ความคาดหวังต่างๆที่ไม่เป็นไปดังใจที่หวัง ก็เป็นเหตุแห่งทุกข์ได้เช่นกัน หากใจเราไม่ยอมรับความจริง ทำให้มีเครื่องขวางกุศล เป็นเหตุให้ใจเราดิ้นรนเร่าร้อนขึ้นมา สิ่งรอบตัว ก็ล้วนเป็นปัญหาไปหมด ตัวหนึ่งที่เกิดขึ้นมา จากความไม่ได้ตั้งใจนี้ของเรา ก็คือโทสะ ซึ่งเป็นเหตุแห่งความทุกข์ เป็นตัวผลักไสออกหากไม่ถูกใจ จึงก่อวิบากเร่าร้อนแก่ใจเราขึ้น หากรู้ทันโทสะที่เกิดขึ้นมาเนืองๆ จากความดิ้นรนผลักไสของใจเราจะพบว่า ทุกข์เริ่มเจือจางลงไปบ้างแล้ว เพราะกิเลสที่ก่อทุกข์ก็คือโทสะ อกุศลธรรม ซึ่งกลัวเหตุแห่งกุศลธรรม ก็คือสติความรู้สึกตัว โดยในขณะที่เรากำลังมีสติอยู่นั้น แม้กำลังของทุกข์มีมากเพียงไร ทิศทางของอารมณ์ก็จะเริ่มเบี่ยงเบนไปบ้าง และความขุ่นมัว ก็เริ่มสลายตัวลง จากเหตุที่เราหยุดเติมเชื้อโทสะด้วยสติ ที่เราเบี่ยงเบนเป้าหมายการปรุงแต่ง พลิกเป็นความรู้สึกตัว ด้วยกำลังของกุศล เพราะสติที่เกิดขึ้น จะกำจัดความคิดที่ฟุ้งซ่าน เบี่ยงเบนความสนใจไปที่ความรู้สึกตัว เพราะความคิดจะปรุงแต่งจิตเรา ให้อาลัยอดีตกังวลอนาคต ไม่อยู่ที่ปัจจุบันขณะนี้ เมื่อเราอยู่กับปัจจุบัน และเกิดความรู้สึกตัว ไปได้สักพักแล้ว สิ่งที่เข้ามาทดแทนคือ ความสงบ ซึ่งก่อความสุข เสมือนเพื่อนที่น่ารักเดินเปิดประตูเข้ามา พร้อมตะเกียงที่อบอุ่น ในคืนมืดมิด ที่หนาวเหน็บ แล้วความสุขมาจากไหนล่ะ มาได้อย่างไร จริงๆแล้วความสุขนั้นมีอยู่แล้วในเรา เพียงแต่เราจะพลิกความคิดและเล็งไปในทิศทางไหน ซึ่งดีที่สุดก็คือไม่คิด แต่ถ้าเราไม่สามารถห้ามความคิดไม่ให้เกิดได้ หากแต่เราสามารถเบนความสนใจเข้ามาที่ความรู้สึกตัวแทนได้ เพียงรู้สึกตัวอย่างต่อเนื่อง เห็นสิ่งที่เกิดขึ้นในกายและใจตามจริง อยู่เนืองๆ แบบไม่เข้าไปแทรกแซง ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าสนใจ ทำไมเมื่อเราเห็นเหตุแห่งทุกข์ชัดเจน สุขก็เกิดขึ้นตามมาอย่างชัดเจนเช่นกัน นั่นก็เพราะว่ากิเลสคืออกุศล สติคือกุศล ทั้งคู่เปรียบเสมือนเหรียญสองด้าน ไม่สามารถเกิดพร้อมกันได้ เมื่อเกิดสติจึงพลิกเป็นกุศลทันที ความสุขจึงตามมากับกุศลนั่นเอง เพราะว่ากุศลและอกุศลจะเกิดขึ้นได้เพียงครั้งละอย่างเดียวเท่านั้น อกุศลจึงดับลงจากการเกิดของกุศลนั่นเอง แต่ทั้งคู่อยู่ด้วยกันเสมอมา จะไปแยกอีกอย่าง จะเอาอีกอย่างก็คงลำบาก และทั้งคู่นั้นก็ผลัดกันเกิดอยู่เนืองๆ สุดแต่จิตใจจะเห็นความสำคัญและให้น้ำหนักในแต่ละเหตุการณ์ เราจึงควรมาเรียนรู้ด้วยกัน ว่าเราจะอยู่กับสิ่งเหล่านี้ และใช้ประโยชน์กับมันได้อย่างไร ให้น่าพึงพอใจที่สุดสำหรับชีวิตที่มีอยู่ของเรา ให้เราเห็นตนเองด้วยสติบ่อยๆ เห็นเหมือนดูเราเป็นตัวละคร เห็นอย่างเป็นจริงอย่างที่มันเป็น เห็นแล้วไม่ดัดแปลงมัน กายและใจของเราสุขเราเห็น กายและใจของเราทุกข์เราเห็น หากเมื่อเราเห็น และไม่ใช่ผู้เข้าไปเป็น เห็นว่ามันเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆ ควบคุมตามใจไม่ได้ ช่างไร้สาระ แล้วเราจะทุกข์ได้อย่างไร เพราะเราได้แยกความจริงด้วยปัญญาแล้ว จากนี้เราจึงควรอยู่อย่างใช้ชีวิตให้เป็น โดยอยู่อย่างทุกข์ให้น้อยที่สุดด้วยสติ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟัง กด subscribe เพื่อร่วมแบ่งปันความสุขไปกับอาโปนะครับ ขอบคุณครับ